สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ปฏิภาณ Channel นะครับ วันนี้นะฮะผมอยากจะมาพูดถึงคีย์บอร์ดที่ผมใช้ในการเขียนโค้ดนะครับ เพราะว่ามีหลายคนนะครับ โดยเฉพาะน้องๆเนี่ยนะครับจะถามกันเข้ามาบ่อยนะว่าพี่ช่วยแนะนำคีย์บอร์ดที่เอาไว้สำหรับเขียนโปรแกรมเขียนโค้ดหน่อยนะครับ หรือว่าถามผมว่าผมใช้คีย์บอร์ดอะไรอยู่นะฮะก็อยากให้แนะนำอะไรแบบนี้นะฮะ จริงๆเนี่ยผม แต่ก่อนหน้าเนี่ยใช้เป็นก็ mechanical keyboard เนี่ยนะฮะเป็นแบบ brown switch บ้าง เป็น blue switch อะไรอย่างงี้นะฮะ แต่ก็รู้สึกว่ามันยังไงอ่ะ คือมันก็ชอบนะมันสวย <laughs> มันก็สวยดีนะครับ มันก็ดูโอเคดีอ่ะนะฮะ แต่มาถึงทุกวันเนี่ยนะครับ พอเราผ่านช่วงเวลาที่เราได้ลองใช้ได้อะไรเงี้ย ผลสรุปสุดท้ายนะผมก็ มาใช้คีย์บอร์ดนี้นะฮะอ่ะเดี๋ยวมาให้ดูนะครับ นี่ คือปัจจุบันเนี่ยผมจะใช้เป็นตัวนี้เลยนะครับผม จริงๆก็ใช้มานานแล้วแหละนะครับ นี่ อันนี้มันจะเป็นคีย์บอร์ดเขาเรียกว่า Magic Keyboard ของApple นะ ทุกคนสังเกตปุ่มมันนะ ปุ่มมันจะแบนมาก นะครับ แล้วก็คีย์บอร์ดอีกตัวหนึ่ง อันนี้จะเป็นของ PC ของผมนะ ก่อนหน้านี้ก็ใช้เป็นพวก Mechanical Keyboard แต่ก็รู้สึกว่ายังไงอะเราไม่ชอบปุ่มที่แบบมันสูงอะก็เลยไปซื้ออันนี้มาเผื่อใครสนใจเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้นะ ใครอยากจะใช้ตามนะฮะ เดี๋ยวพิมพ์ให้ดู เงียบมากนะ เงียบเงียบมาก แล้วปุ่มมันก็นุ่มๆนะฮะ แต่อันนี้ผมต้องบอกก่อนอ่ะเดี๋ยวถ่ายหน้าจานโอมหน่อยนะฮะ อันนี้ผมต้องบอกก่อนนะว่ามันแล้วแต่ความชอบ เพราะว่าก่อนหน้าเนี่ยผมก็ใช้นั่นแหละพวก mechanical keyboard แบบbrown switch blue switch อะไรมานะครับ แต่ผลสุดท้ายเนี่ยพอเราใช้ไปเรื่อยๆเราก็รู้สึกว่าเราชอบความอะไรที่มันแบบคลาสสิกคลาสสิกไม่ต้องมีอะไรมาก ไม่ต้องแบบมีเสียงคีย์บอร์ดอะไรให้มันหนวกหูอะไรเงี้ยนะไม่รู้ว่ามีใครคิดเหมือนผมหรือเปล่านะ ถ้าแบบเป็น คนอายุเยอะแล้วอ่ะ ผมก็ยังอายุไม่เยอะนะ แต่ผมก็รู้สึกว่าผมชอบใช้อะไรที่มันเรียบง่ายนะฮะเนี่ยเนี่ยแค่นี้ก็คือจบเลย แล้วอีกอย่างหนึ่งเหตุผลที่ผมชอบคีย์บอร์ดที่มันเป็นปุ่มแบนๆอย่างเงี้ย มันไม่เมื่อย เดี๋ยวผมจะให้ดูนะ สมมติว่าผมพิมพ์เงี้ย มันไม่ต้องยกอะไรเยอะ ไม่ต้องยกนิ้วยกมืออะไรเลยอะไรเยอะนะครับ เนี่ย เห็นปะทุกคนก็ ลองจินตนาการตามนะครับเนี่ย ไอสมมุติว่าคีย์บอร์ดเนี่ย เห็นปะมันไม่ต้องแบบอะไรมากอ่ะ อันนี้รู้สึกเหมือน อ่ะ มีอันนี้อยู่ หรือว่าเราจะยกอ่ะให้มันอันนี้หน่อยเนี่ย มันก็ คือผมว่ามันสบายสบายมือสบายข้อมือดีนะ นะครับ เนี่ย ไม่ต้องมีสีไม่ต้องมีอะไรทั้งนั้นเลย คือเพียวๆเลยนะฮะ แบบคลาสสิกนะฮะ no mechanical no RGB light no bullshit นะฮะจะ แบบ เรียบๆเลยนะครับ เป็น flat buttons <laughs> นะฮะ ปุ่มเรียบๆเลย เนี่ยแหละนะครับ ก็คือหลายคนนะฮะ ก็อย่างที่บอกว่าโดยเฉพาะน้องๆ เนี่ย อยากจะให้แนะนำคีย์บอร์ดที่แบบใช้ในการเขียนโค้ดจริงๆ ต้องบอกตรงนี้ก่อนว่าเราชอบอะไรอ่ะ เราก็ใช้ไปเลยนะฮะ แต่ว่าก็อยากทำวิดีโอนี้ขึ้นมา เพราะว่าทุกวันนี้ก็คือเปลี่ยนมาใช้เป็น ปุ่มแบนแล้วนะครับผม ก็นั่นแหละเหตุผลที่พูดให้ฟังนะครับ คือมันแบบสบายเวลาพิมพ์นะ จริง ๆ มันจะมีคีย์บอร์ดสำหรับเขียนโค้ดโดยเฉพาะนะ ที่มันเป็นแบบเขาเรียกว่า ergonomic keyboard อันนั้นถ้าใครชอบก็ซื้อก็ได้ แต่ผมยังไม่เคยลองเหมือนกันนะ เออ ไม่รู้ว่าในอนาคตอาจจะซื้อมาลองหรือเปล่า แต่จริง ๆ ผมก็ชอบแบบนี้แหละ แบบธรรมดาธรรมดาเรียบๆเลย อันนี้ของ Apple ก็จะแพงหน่อยนะ เออ นะครับ ก็ประมาณน่าจะ 3,000 กว่าบาท แต่อันเนี้ย อันนี้คือแบบว่า 250 บาท <laughs> เออ นะครับ จบเลยนะ อันนี้ซื้อจาก สั่งมาจาก Shopee นะ จาก JIB นะครับ ใครสนใจเดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้นะ โอเคครับทุกคนก็สรุปนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละบุคคลนะครับ นี่ผมมาทำวิดีโอแบบเนี้ย ก็ไม่ได้บอกว่าเฮ้ยทุกคนต้องมาใช้เป็นคีย์บอร์ด ปุ่มแบนเหมือนของผมนะครับผมก็นั่นแหละใครชอบ Mechanical Keyboard ก็ใช้ไปนะครับ ใครชอบเป็น Ergonomic Keyboard ก็ใช้ไปนะครับ แต่สำหรับผมเนี่ย ก็คือชอบแบบนี้นะครับ เชื่อว่าน่าจะมีหลายคนชอบเหมือนกันนะ เพราะว่าก็นั่นแหละอย่างที่บอกไปคือมัน ใช้งานสบายนะครับ เวลาพิมพ์เวลาอะไรอย่างนี้นะครับผมอ่ะก็ตามนี้นะครับผมเรื่องคีย์บอร์ดเนี่ยแล้วแต่คนชอบชอบอันไหนใช้อันนั้นนะครับ เพราะว่าการเขียนโปรแกรมเนี่ยมันไม่ได้แบบเกี่ยวข้องกับอะไรพวกนี้นะ อันนี้มันก็แค่เป็นอุปกรณ์นะที่เราแล้วแต่เราอ่ะเออนะครับ ส่วนเรื่องของ skill เรื่องของอะไรพวกนี้อย่างเช่นนะอยากฝึกฝนให้พิมพ์เร็วหรืออะไรเงี้ย อันนี้ก็ต้องไปฝึกนะครับ เออบางคนอาจจะรู้สึกว่าแบบมันเกี่ยวไหมที่เราใช้คีย์บอร์ดแบบเป็น mechanical keyboard หรือคีย์บอร์ดอะไรพวกเนี้ยมันจะทำให้เราพิมพ์เร็วขึ้นหรืออะไร ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่หลักๆที่ผมเชื่อนะ แล้วก็คิดว่ามันเป็นผลมากๆเลยก็คือการฝึกบ่อยๆนะครับ ฝึกพิมพ์สัมผัสฝึกอะไรพวกนี้นะ มันก็จะช่วยให้เราเนี่ยสามารถพิมพ์ได้เร็วขึ้น แล้วก็รวมไปถึงความถนัดในการใช้คีย์บอร์ดของเรานะครับ โอเคครับทุกคนก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวิดีโอนี้นะก็มาตอบคำถามให้กับน้องๆนะครับที่ถามเข้ามานะครับว่าเออใช้คีย์บอร์ดอะไรดีหรือผมใช้คีย์บอร์ดอะไรอยู่เนี่ยก็ตามนี้เลยนะครับผมหากชอบวิดีโอนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะฮะแล้วรอติดตามชมวิดีโอต่อไปนะครับแล้วเจอกันวิดีโอหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ